สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาเล่น Phasmophobia ในด่าน Edgefield Road นะฮะ ในโหมด Insanity นะ โอเคฮะ quest ก็จะมีใช้โทรโข่ง อี เอ็ม เอฟ แล้วก็เทียน ไป วันนี้เรามีตะเกียงแล้ว เป็นอะไรเนี่ย ไป หิมะตกนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเจอฮันโตร่าง god ไหม แต่ผมอยากเจอ Phantom มากกว่าดิ ผมอยากแบบ ชำระแค้นเร็วๆอ่ะ ผมไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มันนานไป เออนะ เดี๋ยวจะลืมนะฮะ ใช่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเจอมันอีกทีเมื่อไหร่นะครับ ก็แล้วแต่ดวงหน้านี้ ไม่รู้ว่ามันจะหายไปนานเหมือนฮันตูหรือเปล่านะครับ กว่าจะเจอฮันโตอีกทีนึงนี่ก็ รอไปเป็นเดือนเลยนะ เดือนครึ่งอ่ะ ไม่น่าจะถึงสองเดือนหรอก หรืออาจจะถึงไม่รู้อ่ะ แต่เดือนนึงอ่ะ แน่ๆนะฮะ ขั้นต่ำเลย โอ้ เบเกอร์อยู่เอ่ออยู่นี่นะฮะ เปิดเลย โอเค สวย กระดูกยังไม่เจอนะ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟ ชั้นหนึ่งก่อนนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค ขึ้นชั้นสองเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ขึ้นชั้นสองเลย มาแล้วหวัดดีครับพี่ มีใครอยู่ไหม ปิดประตูทุกบานนะ บานไหนไม่ใช้ก็ เป็นทริคนะครับ อย่างที่เคยบอกไปว่า มันจะทำให้เรา เช็ค ผีได้นะครับ ว่าผีจับประตูนี้ไหมอะไรเงี้ย อุ้ย ห้องนี้เหรอ Hello guys yo yo what's up อยู่แถว อยู่ห้องนี้ครับ อยู่ห้องนี้ แต่ว่าเราจะหากระดูกก่อนนะ สวยเจอแล้ว อีเวนต์ดิ Show yourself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  อุ้ย เย็ดเค นี่มันผีอารมณ์ดีนี่ว่า ไอ้นี่ด้วยฮะคุณผู้ชมฮะ มันเปิดเพลงด้วยนะฮะ คือแบบอารมณ์ดีจัดเลยเดฮะ อารมณ์ดีแบบนี้ สงสัยต้องจุด ไทยสติ๊กอัดแท่งซะแล้ว <laughs> โอเคฮะ เอาเป็น Spirit Box แล้วกัน คือแบบอารมณ์ดีแบบนี้เนี่ย ผมคงต้องแบบจุด เนื้อสติ๊กอัดแท่ง ไทยสติ๊กอัดแท่งให้มัน ให้มันสูดดมซะแล้ว เอาแบบให้ชื่นใจ อะไรเนี่ย ดังตลอดเลย อี เอ็ม เอฟ อะ ไม่เห็น ghost orb นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปวางกล้อง เอ้ามันขึ้นไปวางไม่ได้แล้วหรอ โอ้โห จบเลย อุ้ย อี สาม อี สาม งั้นเอาเป็น อ่ะ เอางี้ เอางี้ มุมนี้ดีกว่า โอเค อ้าว โอเคครับตอนนี้มี Spirit Box นะ แต่ว่าไม่เจอ Ghost Orb นะครับ ก็ไม่ใช่ The Mimic นะ เดี๋ยวเราจะ อ่าเอาอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ มาหาหลักฐานนะ ก็จะเอา เทอร์โมมิเตอร์นะฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกลือ ไฟฉาย ยู วี แล้วก็เป็นกางเขนนะ เพราะว่าเดี๋ยวผีล่าจะยุ่งนะ เพราะว่าเราเล่นโหมด Insanity นะครับ ก็ อ่าค่าสติเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากร้อยนะ มันเริ่มจาก เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ ถ้าถ้าคุณเจอผี Early Hunt นี่คือตุยแน่นอนนะฮะ เหยียบเกลือครับ โอเค ไม่มี fingerprint นะตัวนี้ โอเค fingerprint ไม่มี สวย สวย โอเค Hello guys show yourself รูปถ่ายก็ประมาณนี้นะ หลักฐานเหรอ เราเจอ เอ้ย เดี๋ยวนะ ใช่ เราเจอครบแล้ว ไม่ต้องหาเพิ่มแล้ว ลืมตัว ลืมตัว คือเราไม่ได้เล่น เอ่อ เราไม่ได้เล่นโหมดปกตินะครับ เราไม่ได้เล่น professional หรือว่า nightmare นะ เราเล่น Insanity โอเค ผีวิ่งเร็วก็จะมี The Twin Deogen Moroi แล้วก็ เออ หมดแล้วนะฮะ ผีวิ่งเอ่อ ผีวิ่งเร็วจะมีสามตัว ส่วนผีวิ่งธรรมดาก็จะมี อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะ โอเค ไม่ใช่ Wraith นะครับ เพราะว่ามันเหยียบเกลือได้นะ โอเค มีโยไคด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเทียนมาเป่านะ ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่เทียนดิ เอ้าผมลืมวางเหรอ โอ้ยมัวแต่เมาส์ลืมเลยทีเดียว My God มีตัวอะไรบ้างอ่ะ มีออเรียวด้วยนะฮะ ยาวๆเลยฮะเกมนี้ โอเค วางไปเลยฮะ เอ่อ ทีนี้มีอะไรอีกอ่ะ มีโทรโข่งใช่ไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อประตู ผมตกใจประตู โอเค เอาโทรโข่งแล้วก็ธูปมาฮะ เพื่อเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย ผมจะได้หนีมันได้นะ อีกอย่างหนึ่งคือผมต้องการที่จะถ่ายรูปด้วยนะครับ เอาละ เราจะทำการจุ่มนะฮะ โอเค คือถ้าผี อุ้ยเป่าเทียน เอ้ยเป่าแล้วเหรอ โอ้ สุดยอดไปเลยฮะ โอเค สวย เหลืออ่ะ parabolic เป่า เอ้ยยัง มันพูด ยังไม่พูด โอเค พูดสรุปพูดหรือไม่พูดไม่รู้ โอเค สรุปยังไม่พูด อ่า โอเค ก็ไม่ได้โยนของแรงแต่อย่างใดนะ ก็ไม่น่าใช่ poltergeist นะ แต่ว่าเราจะรอมันอีเวนต์นะครับ เราจะนั่งจุ่มตรงนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่ามันจะอีเวนต์นะ อ่าเหยียบเกลือนะครับเหมือนจะเดินไปด้านนอกนะ เฮ้ยเอ้ยสวยสุดยอดอ้าวอุ้ย phantom phantom โอเค ตัวนี้นะครับเป็น phantom นะทุกคน เฮ้ย อ้าวได้ล้างแค้นแล้วเฮือฮ่าฮ่าโอเค แกไม่รอดแน่ไอ้อ้วน โอเคทุกคนตัวนี้เป็น phantom นะฮะเพราะว่าถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยชัดมากนะฮะชัดยิ่งกว่า โฟร์ เค เสียอีกนะ โอเคมันโดนผมแน่นะฮะตัวนี้ ถ่ายเลยถ่ายเลยโอเค เหลืออีก เอ่อเหลืออีกเฟรมหนึ่งฮะ ผมต้องการทำ parabolic อะดีหรือว่าเราจะไปทำด้านล่างดี ทำด้านล่างดีกว่าเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะ เตรียมห้องแอบก่อนนะฮะโอ้ยมาเบิ้ลนุ้ยเบิ้ลเล็กหนาวะ แม่ง ซื้อมายังไม่ถึงปีเลยเบิ้ลแล้ว แม่งเอ้ยโอเค อ่ะโยนทุกสิ่งทุกอย่างมาให้หมดนะฮะ เอาไฟแช็กมาด้วย อุ้ย แม่งของจริงเกินไหวตัวนี้โอเค อย่าเพิ่งล่านะฮะขอถ่ายรูปก่อนนะ มาแล้ว โอเคครับตอนนี้รูปเราก็เต็มแล้วนะถือว่าใช้กางเขนได้คุ้มค่าทีเดียวนะฮะ ทีนี้เหลืออะไรเหลือโทรโข่งใช่ไหม เหลือโทรโข่งเหรอมันจะล่าเปล่าวะเนี่ย ผมจะออกไปหยิบธูปเพิ่มมาดิ คือตอนนี้นะครับ quest เอ่อ parabolic microphone เรายังไม่เสร็จเลยนะ โอ้ยแม่งเอาเอาวะเอาวะ งั้นเราแอบก่อนก็ได้ ผมเสียงมันจะเข้ามาห้องผมมาดิ งั้นผมแอบก่อนนะ ให้มันไปไกลให้มันไปไกลๆก่อน เฮ้ย โอเคครับหยุดแล้ว ป่าทุกคน ออกไปเอาธูปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะ จัดหนักจัดเต็มกับมันนะฮะเดี๋ยวเราจะ หยิบมาทำไมเนี่ยโทรโข่งเนี่ย โอเคธูปอีกประมาณสักสองสองอันนะฮะก็เพียงพอแล้ว มาฮะ เดี๋ยวเรา จะเลาะ สวยสวยสวย จะได้ทำบอกว่าวะเนี่ย คุยดิคุยดิคุยดิ โอ้โหไฟบั๊ก ยังไม่คุยอ่ะ ผมต้องการให้คุณคุยกับฉันเข้าใจไหมเนี่ยแม่ง คุยดีเย็ดเข้ คือ quest เนี่ย เอ่อ มันก็ใช้เวลาทำอยู่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าผีมันจะคุยกับเราเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ อ่ะมันจะลองนี้เลย คือถ้าผีอีเวนต์ยืนนิ่งๆอ่ะเอออันนั้นอ่ะผ่านแน่นอนผ่านง่ายด้วย แต่ถ้ามันอีเวนต์แบบวิ่งมาอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้เราต้องให้มันอีเวนต์เสร็จก่อน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ่ะยืนจุ่มเลย สวยนี่แน่ไอ้อ้วน แอบแอบเลยแอบเลยแอบเลย สวย โอเคฮะตอนนี้มันก็หลงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำการ จุด ระเบิดอัดห้องมันเลยนะ ไป let's go เดี๋ยวเวลาล้างแค้นแล้วฮะแฟนทอม ที่เคยตอกผม ในห้องสมุดนะฮะ เป็น มุมหลังห้องนะซึ่งแบบมุมมันได้เลยแหละ อ่ามาแล้ว ไฟอยู่นะ นี่แน่เอาไปให้หมดห้องน้ำด้วยนี่แน่โอเค ยังมีอีกอันนึงฮะเดี๋ยวเราจะออกไปหยิบก่อนนะ แค่นี้มันต้องชำระโว้ยโอเค ยังไม่ออกยังไม่ออก มีอะไรอ่ะ ไปฮะ กินยา มาแล้วนี่เดี๋ยวเราจะจุดอัดโถส้วมนะฮะ เปิดไฟเปิดไฟดิ นี่แน่โอเคแล้วก็ ทำการยอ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  ไอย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 ่อเป็นการทำความรบผีนะ ยอยอโอเค ไปแล้วไปแล้วเจอกันนี่โอเค ล้างแค้นเสร็จแล้วไปออกเลยฮะ ผีตัวนี้ก็เป็นแฟนทอมนะฮะ โอเค ได้ล้างแค้นมาสักทีหนึ่ง ดีนะเจอเร็ว อ่าโอเคนะครับ ผีตัวนี้ก็เป็น Phantom นั่นเองนะ รูปถ่าย แปดสิบ ดอลนะครับ เวลาที่ทำได้นะก็จะเป็น สิบเอ็ด นาที อ่า สี่สิบสอง วินาทีนะครับ โอเคนะ ตอนนี้แบ็คลิสต์ของเราก็หมดแล้วนะ ไม่มีตัวไหนเป็นคู่อริของเราอีกแล้วนะฮะ ไม่หรอก เดี๋ยวมันก็มีมาเรื่อยแหละ เล่น ถ้ายังเล่นเกมนี้อยู่อ่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะโดนผีตอก ไม่รู้ว่าอีกทีเมื่อไหร่นะ แล้วใครจะตอกเราเป็นคนต่อไปนะ เอาจริงแล้วก็ยังเหลืออีกหลายตัวมากๆนะ ตัวที่เคยตอกเราไปแล้วเนี่ยก็จะมี อ่า ยูเร ฮันตู แฟนทอม แล้วก็อะไรกันโกเลียว ใช่ไหม ประมาณนี้แหละ นะฮะ แต่ว่ายัง แต่ว่าไอ้พวกแบบตัวตึงๆ อย่างไรจู เรเวนแนน อะไรอย่างเงี้ย ดีมอน ทาเย ก็ยังเอาผมไม่ลงนะฮะ แอคเฉยนะ แอคทำไมเนี่ย อืม นะ โอเคนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โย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  ดีดอะไรวะเนี่ย